สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamนะครับ วันนี้ไม่ใช่บ่อวังเวงนะวันนี้เป็นบ่อ วังคฤหาสน์ของบุญรอด วันนี้ผมพาเจ้าก้านยาวกับทีมงานมาตักลูกรังอยู่บ้านครับเนื่องจากว่า คนสนใจ ลูกรังขุมทรัพย์กันเยอะ แต่ที่บ่อวังเวงมีไหมมีแต่ทีนี้มันยังไม่เปิดหน้าดินครับ มันก็เลยทำให้ต้องเสียค่าน้ำมันในการเปิดหน้าดินถึงจะเอาลูกรังได้ ผมก็เลยตัดสินใจมาเอาอยู่บ้านนี่แหละที่สต็อกไว้ฮะนี่ที่กองไว้ฮะ เห็นไหมฮะนี่ วันนี้6 ล้อก็ มากันไม่เยอะนะ4 คัน เสียน้อยติดขับรถไถ หัวหน้าวายก็ อ้าวเอื้อไม่ถึงเอื้อไม่ถึง บางลุยลงไปเข้าห้องน้ำ นี่ฮะ ไปเข้าห้องน้ำอยู่ ขุดอยู่บ้านผมเองเลยฮะ เจ้าเอ็มผมก็จออยู่นี่ฮะเดี๋ยวค่อยไปดันครับ ตอนนี้เขามีรถไถอยู่ก็เลยยังไม่ได้เอาไปดัน เทให้เจ้าของที่มีรถไถก่อนเขารีบ อ่ะนี่ฮะใส่เลยฮะ ลูกลังทั้งนั้น โอ้โหเมื่อปีที่แล้วที่ผ่านมานี่ ถ้าใครได้ติดตามผมจะเห็นว่าลูกรังกองเท่าภูเขา หมดนะ คิดดูเอาก็ผมบอกแล้วว่าหน้าฝนเนี่ยขายดีลูกรังเนี่ย คนเขาทำทางเข้าสวนเข้าไร่เขาก็ต้องการเนาะอยากเข้าดีๆก็ต้องลงทุนซื้อลูกรังกันนะฮะ ดูดีนี่ยัง แค่ช่วงต้นฤดูฝนเองนะ มาตักอยู่บ้านแล้ว เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเวลาเราไปเปิดบ่อ วังเวงเปิดหน้าดินเดี๋ยวเราเอามาสต็อกอีกครับ นี่นะฮะ ตักไว้ขายไม่ได้ตักไว้เก็บ ไม่เป็นไรครับหมดแล้วหาใหม่ มันก็ได้หลายเที่ยวเหมือนกันนะ หน้าประมาณ60-70 เที่ยวได้ผมทยอยมาเรื่อยนะเอามาสต็อกอยู่บ้านเรื่อยๆ ย้ายมาเมื่อเย็น ตื่นเช้ามาก็ทำงานอยู่บ้านเลยวันนี้ทำงานอยู่บ้านนะฮะ อ่ะเอื้อมไม่ถึงก็เอาใส่ไป คนมันปวดท้องทำไงได้ล่ะ อ้าวสงสัยจะเต็มแล้ว ตรงนี้จะเป็นหน้าดินนะ หน้าดินก็มีอยู่ประมาณ หน่อยหนึ่งนี่แหละ หน้าดินสวยอยู่ผมก็เลยว่าเสือเต้ยผสมไปเลย นี่คลุกเคล้าไปเลยฮะนี่ โรยไปแล้วนี่โรยไปเลย แต่ถ้าเป็นดินเหนียวเนี่ยอย่าเอาไปผสมนะเขาด่าตายเลย ไอ้นี่ยังดีอยู่เป็นหน้าดินมันมีนิดเดียวครับ ก็เลยเอาผสมไปเลยจัดการผสมไปเลยมันจะได้เพิ่มปริมาณให้ อันนี้ลักไก่หรือเปล่าบุญรอดเนี่ย นี่ฮะมันมีอยู่ 3-4 บุ้งกีนั่นแหละไม่เยอะถ้าเยอะมากก็น่าเกลียด อาศัยผสมอย่างนี้ไปขายเขามันน่าเกลียดครับแต่นี่เห็นมีอยู่นิดเดียว ก็เลยไม่เกะกะจัดให้เป็นกองเดียวไปเลยนี่กองลูกรังไปเลยฮะ นี่หมดแล้วนี่ต่อไปก็เป็นลูกรังนะครับนี่ อย่าหาว่าบุญรอดลักไก่ไม่ได้นะ ไม่ใช่ลักไก่นะ มันมีนิดเดียวนั่นเป็นหน้าดินด้วยไม่ใช่ดินดาน มันก็โอเคอยู่ อ้าว บางลุยคือไปทางนี้ล่ะโอ้สงสัย เจ้าของเขาจะเอาเพิ่มหรือเปล่าเลยไปทางนี้ ดูวิธีลักไก่ของบุญรอดก่อน อย่าไปลอกเลียนแบบนะ มันมีนิดเดียวครับก็เลยต้องใช้วิธีนี้ไปเลย มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกนี่หมดแล้ว น้อยหน่อยเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะว่ามีใครมั่งที่มาวิ่ง ลูกรังกับบุญรอดวันนี้ มาแล้วครับหัวหน้านุ เป็นคันที่สองครับนี่ไปแล้วรอบหนึ่งนะ รอบแรกนะผมตักเองฮะเสียเต้ยมัวจะไปส่งลูก ผมก็เลยขับเองก่อนลืมถ่ายให้ดู ว่าฝีมือพอใช้ได้ไหมขับแมคโคร กับพองูปลาไปแล้วครับยังไม่เก่งหรอกครับบุญรอด อ่ะถอยมาครับนี่แหละ ลูกหลังทั้งนั้นเลยฮะที่กองไว้นี่ ขนมานี่ยังเปียกอยู่เลย ดีที่ว่าโดนแดด วันสองวันเริ่มแห้งดีนะครับแต่ข้างหลังนั้นแห้งเลยนะ ลูกรังแห้งเลย อ่ะ นาดินเราก็จัดการผสมไปเรียบร้อยแล้ว ลูกรังล็อกนี้ถามว่าสวยกว่าล็อกที่แล้วไหม ผมว่าไม่สวยเท่ากับล็อกที่แล้วครับโอ้โหล็อกที่แล้วที่ผมเอามากองเท่าภูเขาอ่ะโอ้นั่นมีแต่เม็ดเล็กๆเลยเนี่ยบริเวณตรงนี้กอง สูงประมาณ ยอดต้น กระท้อเลยนะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยที่ผมมาสต็อกอ่ะตรงนี้เต็มไปหมดเลยฮะโอ้โหเมื่อปีแล้วขุดที่ไหนก็ มีแต่ลูกรังมีแต่ลูกรังเอามาใส่บ้าน เอามาสต็อกอยู่บ้าน ปีนี้ผมว่าไม่ถึงหมดฤดูฝนหรอกหมดแน่ เฉพาะวันนี้ก็30 40 50 เที่ยวไปแล้วฮะหมดเกือบหมด อ่ะมาอีกคันหนึ่งครับ นี่มาติดๆกันเลย วันนี้ผมให้หัวหน้าแม็กขับคันซีมากุตินะ นี่ต่อไปด้วยน้องนัดช่วงนี้ธุระกัน ก็จับโยกกันนะฮะโยกไปโยกมานี่แหละเพราะว่าหัวหน้าแม็กก็ขับหกล้อได้ อ่ะออกไปแล้วฮะนี่ เดี๋ยวโดนฝนมาก็เห็นหรอกลูกรัง ตอนนี้ยังมองไม่เห็นมองเหมือนมีก็มีดินอยู่ เดี๋ยวฝนถูกฝนมาชะล้างปุ๊บก็หินก็จะโผล่ อ่ะหัวหน้าแม็ก เข้าไปแล้วครับ อย่าให้ขับสักหน่อยหนึ่งอีกสักหน่อยเราไปขับรถไถ นี่วันนี้วิ่งแค่4 คันครับกับ50 เที่ยว กับลูกรังขุมทรัพย์50 เที่ยวนี่ก็เป็นเงินเหมือนกันเงินเยอะเหมือนกันนะ ผมขายตามระยะทางครับ ใกล้ก็600ไกลก็800ฮะ แล้วแต่ใกล้ไกลครับ วันนี้ที่เอาไปเทนี่อยู่600นะ เที่ยวละ650 เที่ยวก็โอ้โห 30,000นะฮะวันนี้ บอกแล้วว่าขุมทรัพย์ครับขุมทรัพย์จริงๆถ้าวิ่งดินนี่จะถึง30,000หรือเปล่าวันหนึ่งเนี่ย นี่วิ่งแค่50 เที่ยวก็ได้30,000แล้ว เนี่ยแหละผมถึงกล้าลงทุนครับเอามาสต็อกอยู่บ้านเห็นไม่ได้เห็นเอากลับมาเลยฮะเนี่ยแหละประโยชน์มันอยู่ตรงนี้แหละฮะ ฝนตกหนักเมื่อไรก็ งานลูกรังก็จะเข้าทันทีเลยเพราะว่าชาวบ้านเขาจะเข้าสวนเข้าไร่กัน เขาอยากเข้าแบบสบายๆเนาะ ไม่อยากเข้าแบบลำบาก ก็นี่แหละต้องเอาลูกรังไปโรย ทำทางเข้าค่ะ ลูกรังนี่ เทแล้วดันแล้วนี่ ต้องหารถไปบดนะ ไม่ใช่รถบดนะ รถปิกอัพเราก็ได้ครับเหยียบไว้ เหยียบให้มันเต็มหน้าที่เราเทฮะ พอเวลาฝนตกมานะมันจะไม่ซึมมันจะไหลออกด้านข้าง นี่ออกตัวแล้วครับน้องนัท นี่ผมให้ความรู้นะ บางทีเอาลูกรังไปเทไปดันปุ๊บ ฝนตกมาบอกเอาอะไรมาให้ผมเละไปหมด ลงเสร็จแล้วดันแล้วต้องเอารถย่ำนะรถปิกอัพของท่านก็ได้รถเก๋งก็ได้ย่ำไว้ เนี่ยยังเอาตัวอย่างอย่างหน้าบ้านผมเนี่ยตรงนี้เห็นไหม ฝนตกมาก็ไหลเลยฮะไม่มีซึมนี่ตรงที่ทางผมวิ่งเข้าวิ่งออกนี่ผมโรยด้วยลูกรังนะฮะ นี่ต้องเข้าใจด้วยเดี๋ยวจะว่าโอ้โห ลูกรังอะไรมันเละตุ้มเป๊ะต้องเหยียบครับต้องบดมัน ให้มัน คือดูแล้วดูมันเรียบครับเวลาฝนตกมานี่มันจะไหลมันเองเลยนะน้ำมันจะซึมน้อยอยู่ฮะ เขาเลยนิยมลูกรังเอาไปเทครับผมไปลงที่ไหนผมก็อธิบายเขาฟังนี่แหละ เพื่อให้มีประโยชน์ฝนตกมาหินก็โผล่ เข้าก็สบายออกก็สบายไปสวนไปไร่ฮะ อ่ะวันนี้ก็วิ่งอยู่แค่4คันแล้วครับรถบริษัท3รถร่วมก็มีน้องนัดคันหนึ่ง4คันกับ50เที่ยวครับวันนี้ ประมาณครึ่งวันก็น่าจะเสร็จแล้วครับเพราะว่าไม่ไกลครับที่เท เนี่ย วันนี้ก็ได้ทั้งประโยชน์ ได้ทั้งสาระไปฮะ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกัน ขอบพระคุณครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ